ไม่มีอะไรจะพูดละ คลิปนี้ก็จบแล้วนะ คือสิ่งหนึ่งที่ครูไม่เคยบอกเลยนะคะ ในห้องเนี้ย ครูบาอาจารย์แต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะเขาจะบอกเราเลยว่าให้เราขอบคุณเขาค่ะ เดินไปตรงไหนเจออะไรก็ขอบคุณ ขอบคุณโทรศัพท์นะ รักนะ ที่ช่วยเรามีรายได้เลี้ยงดูตัวเอง ขอบคุณขาตั้งกล้อง ขอบคุณออมสินนะ ที่ทำให้เรามีเงินเหลือกินเหลือเก็บเต็มออมสินนะ ต่อไปนี้เงินนี้ห้ามยุ่งห้ามใช้นะ แต่ผลสุดท้ายก็เอาไปใช้อยู่ดี <laughs> เคยเป็นไหมคะ นี่ก็เป็นค่ะนะ ก็เลยถ้างั้นก็ต้องหาหนทางใหม่ ต้องหักห้ามใจตัวเองอะ เธออะ เราต้องพูดกับตัวเองตรงนี้ มึงอะก็ได้นะ มึงอยากมีเงิน เก็บเอาไว้เพื่อขายสินค้าออนไลน์ให้รวยไม่ใช่เหรอ แล้วมึงจะเอาไปใช้ทำไม งั้นมึงก็ไปฝากธนาคารไว้ งั้นมึงก็ไปออมทอง นะ <laughs> นะนิดนะ อะไรประมาณนี้นะ เวลาพูดกับตัวเองนะ มึงรัก รักคนอื่นน่ะ รักได้ มึงเอาไปซื้อของกินของใช้ได้ แต่มึงต้องรักตัวเองเป็นอันดับแรก มึงก็รู้อยู่ว่ามันลำบากแค่ไหนเวลามันไม่มีเงินนะ มึงก็ต้องขยันหาเงินเก็บเงิน อันดับแรกมึงต้องเก็บเงินให้ได้ มึงต้องดูแลเงิน ยี่สิบบาทของมึง ไม่ให้มันไปไหนภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน วันละ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท เดือนหนึ่งก็ได้หกร้อย วันละสี่สิบบาท ได้ ได้พันสอง เนี่ยก็ไม่เคยตั้งเป้าเลยว่าจะตั้งเป้าเก็บเงินให้ได้เนี่ยค่ะ โอ้ วันละสี่สิบบาทได้พันสองเนี่ย เพื่ออนาคตของตัวเองไง ตบตัวเองสมอง เนี่ย อย่าคิดถึงแต่รายสายทุกคน คุณลุงสอนเลยว่า ให้บอกสมองตัวเองว่า รู้สึกถึงว่าเงินกำลังไล่ล่าเรา ไหลมาเทมาหาเราทุกทิศทุกทาง งานจะเยอะขึ้น ไปหาภาพคนเยอะๆเข้าร้านเนี่ยจะไปสวดมนต์ค่ะ ทำคลิปแต่ไม่ได้ลงใครได้ดูตอนไหนก็ได้โชคดีอ่ะ จะไปสวดมนต์คาถา แล้วก็จะมีภาพโปรแกรมจิต เคล็ดลับรวย ช่อง ช่องเคล็ดลับรวย มีคาถาที่โปรแกรมจิต แล้วดูภาพ ว่าคนกำลังหลั่งไหลเข้าร้านเรา เราไปเรียนรู้เรื่องนี้ได้ มันดีจริงๆทุกคน ครูไม่เคยสั่งจิตเห็นภาพเลย ครูก็อยากจะไปฝึกตัวเองเหมือนกันค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่ามันจะมีผู้คนมาจากไหนไม่รู้ผู้คนเยอะแยะมากมายอ่ะ มาคอยช่วยเราอ่ะ มันก็จะได้แบบนั้นล่ะค่ะ มันก็สวดคาถาเรียกเงินเนี่ยค่ะ ในช่องอัศจรรย์บำเพ็ญเนี่ย โอ้ คาถาหลวงพ่อสุดยอดอ่ะ อยากให้ทุกคนได้สวดด้วยกัน ใครที่ต้องการยอดขายอ่ะ ไม่มีไม่ได้หรอก ถ้าปฏิบัติ มีคน